อ้าว อ้าว เย็ดแม่เชี่ยอากาศมันร้อน เหี้ยคัน คันหูคันหน้าคันตาไปหมด ทำคนเดิมไปแหละ โอ้พรหมลิขิตบันดาลชักพาไอ้สัตว์
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด
เบียโก้ support
ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออเชื่อรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ
เย่
แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุรา